สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับ episode 11 นะครับตอนที่ 3 นะครับลัคนาที่ 3 ของเรานะครับ ยอดวิวสูงนะครับผมสูงมากอ่ะลัคนาที่ 3 ของเราก็คือลัคนามีนครับผมนะลัคนามีนของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 16 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวาอย่างที่บอกเนาะในช่วงของ E นี้ episode นี้เราก็เล่นเรื่องเกี่ยวกับการระลึกชาติการกลับมายังอดีตชาติของเรานะครับ ซึ่งลัคนามีนเนี่ยถ้าเมื่อกี้บอกว่าลัคนา ธนูเนาะเรากำหนดด้วยเหมือนกันเป็นนาคในกลุ่มของวิรูปักษ์นะครับผมวิรูปักษ์ก็คือประมาณเป็นพญานาคสีทอง เป็นพญานาคที่แบบว่าเป็นชนชั้นสูง เป็นแบบว่าชนชั้นปกครองมีบุญวาสนาสูง แล้วก็เป็นพวกอิ่มทิพย์แล้วก็เป็นพวกที่แบบว่าเกิดมาแล้วก็ โตเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ติดอยู่ในปากเนี่ยเนาะ ไอ้ที่บอกว่าเป็นอะไรนะ ไม่รู้เดี๋ยวเสียเวลาใครรู้บอกด้วยแล้วกันติดอยู่ที่ปากเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบว่าเป็น อะไรวะพญาครุฑมันนู่นนี่นั่นอ่ะประมาณนั้นนะครับ ไปดูกันครับว่าพญานาคสีทองของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมในช่วงเวลาของ เดือนนี้ 16 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวานะครับผมเราแบ่งเฟสของการทำนายออกมาเป็น 2 ช่วง2เฟสใหญ่ด้วยกัน ก็คือเฟสที่ 1 ก็คือดาวอาทิตย์ย้าย 16 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอะไรครับของคนลัคนามีนย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญความคิดเป็นพินทุบะคิดมากคิดเยอะอาทิตย์เองจากเดือนที่แล้วเป็นมรณะใช่ไหมอาทิตย์เป็นมรณะการงานมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับว่ามีคน feedback กลับมาน้องบอกอาจารย์ได้งานแล้วแต่อาทิตย์ตกมรณะชิบหายก็จะมีต้องการมีการเปลี่ยนงานอีกแล้วเนาะอ๋อเราเอาใจช่วยแล้วละกันนะครับเพราะมันมาตามดาวอย่างที่บอกเนาะเราเรียนเรื่องของโหราศาสตร์เพื่ออะไรเพื่อที่จะดูทิศทางของดวงชะตาของเราเราไม่ได้เรียนรู้โหราศาสตร์เพื่อที่จะเชื่อมันอย่างงมงายนะครับบางทีโหราศาสตร์ไม่สามารถจะตอบปัญหาชีวิตของคุณได้ทุกๆคนทำไมดาวย้ายเข้ามาดีแล้วมันไม่มีเงินทำไมดาวย้ายเข้ามาดีแล้วยังไม่มีลูกค้ายังไม่มีงาน ไม่มีใครตอบได้นะครับไม่มีใครตอบได้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากพฤติกรรมของคุณหรือเปล่ามันเกิดจากความรู้ความสามารถของคุณหรือเปล่าหรือมันเกิดจากโอกาสทางสังคมนู่นนี่นั่นถูกไหมเพราะนั้นไม่มีใครไปตอบไปได้แค่ว่าดวงดาวเนี่ยมันย้ายเข้ามาแล้วมันบอกเรื่องอะไรมันบอกเรื่องว่าเฮ้ยตอนนี้คนลัคนามีนนะเดี๋ยวจะคิดมากคิดเยอะอาจจะเป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบย้ายเข้าสู่ในเรื่องของสุภาพคุณเองอาจจะมีงานมีสิ่งดีๆมีความคิดที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาได้ถามว่ามันดีกว่าเดือนที่แล้วไหมดีกว่าเดือนที่แล้วเพราะเดือนที่แล้วดาวอาทิตย์คุณตกมรณะไง อาทิตย์การงานของคุณไม่ดีมีปัญหาเรื่องของสุขภาพสายตาความดันไมเกรนใช่ป่ะเนี่ยเราก็ทำนายแบบนี้ว่าถ้ามันเสียเราก็ต้องระวังไว้ว่าฉันจะเป็นโรคพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าฉันต้องระวังในเรื่องของการงานฉันถูกไหมแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของสุภาแล้วมันก็แปลว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องแบบว่าทำนายแบบสไตล์ คนตื่นเที่ยงดีวะเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะด่าไปด้วยใช่ป่ะใช่ป่ะว่าดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าเรื่องของสุภาแล้วมึงแบบคิดมากคิดเยอะใช่ป่ะ ไม่ไหววะ เอาแบบธรรมดาก็แล้วกันใช่ป่ะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่เรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดเป็นบิณฑบาตคิดมาคิดเยอะลดการเป็นความบิณฑบาตด้วยการลงมือทำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะว่าดาวดวงดาวเนี่ยมันให้โอกาสหรือว่ามันทำนายเป็นเรื่องช่วงนั้นเป็นอย่างไร ทุกคนไม่จำเป็นลัคนามีนไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันทุกคนทุกคนลัคนามีนเฮ้ยได้งานหมดเลยตกงานหมดเลยมันไม่ใช่ถูกไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับเพราะนั้นมันเป็นแค่โอกาสในการทำนายในการเกิดขึ้นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสุภะละอาจจะเป็นเรื่องของความสุขความเจริญต้องดีกว่าอยู่เรือนมรณะแล้วเดี๋ยวมันก็ไปกัมมะเดี๋ยวก็ไปลาภะอีก3เดือนถือว่าช่วงนี้ก็สู้ๆกันก็แล้วกันนะครับดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นพินทุบาทใช่ไหมไอ้ดาวเกตอยู่ตรงนี้เขาก็เรียกพินทุบาทและไอ้ดาวพุธก็พินทุบาท <laughs> อันนี้ยกกำลัง3พินทุบาทเลยนะเพราะตามตำราดาวอาทิตย์ เดือนนี้ถ้าเป็นอาทิตย์พุธเกตเขาเรียกว่า เป็นพินทุบาททั้ง3ดวงเลย อาทิตย์เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติพวกงานประจำพุธเป็นเรื่องของการค้าขายคำพูด เกตเป็นเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์ตกอยู่ตรงเรือนสุภาพคิดมากคิดเยอะมันคิดทุกอย่างเลยนะครับเพราะนั้นก็เบาๆปล่อยได้ต้องปล่อยวางได้ต้องวางนะครับประมาณนั้นเนาะ149คิดมากคิดเยอะชัวร์ จะได้งานหรือเปล่างานจะเป็นยังไงชีวิตกูจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับดาวห้าอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยดาวห้าอยู่ในเรือนของสหัชชะเนาะสหัชชะตอนนี้เป็นนวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่นวางอลิผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนนั่นเองสหัชชะแปลว่าเพื่อนเพื่อนไปอลินะครับมนุษย์ยูอยู่ที่สหัชชะสหัชชะย้ายทับลัคนาเราทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนคน เก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆสนับสนุนเราได้ไหมได้เพราะฉะนั้นต้องไปหาผู้ใหญ่สนับสนุนใช่ป่ะแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่อาจจะเป็นอลิอยู่ไม่ว่างที่มาคุยกับเราใช่ป่ะเราก็ต้องใช้ศูนย์มาจัดการเองศูนย์ก็เรื่องของการวางเป้าหมายศูนย์ก็คือเรื่องของการตามหาอันโนนศูนย์คือเรื่องของความยิ่งใหญ่ศูนย์คือเรื่องของคนต่างชาติ นะ50ก็คนแก่ๆคนเก่าๆได้ไหม เรียนในสิ่งที่ ทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมา50นะครับ ดาวเสาร์ล่ะ ดาวเสาร์อยู่ที่เรือนวินาศวินาศตอนนี้วินาศที่ไหนวินาศที่ลาภะแล้วเดี๋ยวมันจะวินาศในวินาศนะครับในหลังวันที่13ธันวาก็ต้องระวังเสาร์จะเป็นวินาศแล้ววินาศที่ตัวมันเองนะครับเพราะนั้นมันคือทั้งร่างและวิญญาณอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นการอยู่ที่เดียวกัน อาจจะ แรงนะครับก็ต้องระวังไว้นะครับประมาณนี้นะอ่ะแล้วอีกดาวหนึ่งล่ะคือราหูราหูทับลัคนาคนลัคนามีนอยู่ใช่ไหมครับแล้วราหูไปที่ไหนครับไปปัตตานีอ่ะแสดงว่าเรื่องของเรากับคนรอบข้างกับคู่ครองและหุ้นส่วนการเดินทางการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของการงานเกิดขึ้นนะครับเพราะราหูเป็นเรื่องของการวุ่นวายใช้ไหวพริบใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาราหูทับลัคนาก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอแฟนได้เจอคนแปลกๆเข้ามาแล้วไปเป็นปัตตานีอีกก็แสดงว่าอาจจะมีได้เจอคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะได้มีการคบหา850ก็คือพวกคดีความระวังคดีความแต่ว่าคดีความเกี่ยวกับคนรอบข้างเราถือว่าน่าจะยังดีอยู่นะครับเพราะดาวมันอยู่ในเรือนตนุและสัจจะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่1เราจะบอกว่าคิดมากคิดเยอะด้วยดาว149พินทุบาทคูณ3นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการหาทรัพย์มีในเรื่องของการเดินทางไปนู่นไปนี่มีการที่จะปรับตัวใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาดาวพฤหัสเองอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ช่วยเหลือเราดาวมันจะอยู่มาทับตัวเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับวางความยิ่งใหญ่วางแผนชีวิตเอาไว้เราต้องเดินทางต่อไปเพราะมันอยู่ตรงนี้7ปีพอมาเข้าในส่วนของช่วงที่2ก็คือดาวเกตย้าย ดาวเกตย้าย4ธันวาจนถึงประมาณ30มกราปีหน้าเลยนะครับอยู่ในเรือนอะไรครับคนลัคนามีนอยู่นี่เพราะฉะนั้นมันย้ายจากเรือนสุภะไปมรณะนะครับเพราะฉะนั้นย้ายจากสุภะไปมรณะถือว่าเสียหายนะเกตอยู่สุภะความสุขความเจริญยังคิดมากคิดเยอะเอาย้ายมามรณะละโรคเหน็บชาโรคแบบเกี่ยวกับเส้นประสาทโรคเกี่ยวกับเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่ถ้าเป็นแล้วก็เดี๋ยวหายเองเพราะว่าเกตอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองนะครับเกตมรณะคือเป็นได้ก็หายเร็วนะครับแต่ถ้ามันไม่หายไปหาหมอนะ ประมาณนั้นนะครับ ดาวเกตย้ายตกเสียนะครับช่วงเวลานี้แล้วดาวอีก1วัน ดาวอะไรย้ายครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะลาผลไอ้อย่างเงี้ยถือว่าดีเมื่อกี้เราเปิดตำราคนลัคนา ธนูใช่ป่ะเราก็บอกว่า ดูดีนะ เมื่อกี้คุณอาจจะไม่ได้ดูธนูเราบอกคนลัคนาธนูดาวเกตย้าย 22.46 คนลัคนาธนูเขาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ คนลัคนาธนูอยู่นี้อ่ะ เดี๋ยวนะลบทิ้งก่อนละกันเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู ฮาดีเหมือนกันนะครับคนลัคนาธนูเนาะ เราบอกว่าคนลัคนาธนูเมื่อกี้เนี่ยเนาะมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มันอยู่ตรงในเฟสนี้ใช่ไหมครับ แล้วดาวเกตย้ายกี่โมง ดาวเกตย้าย 22.46 เนาะดาวเกตย้าย 22.46 ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วมันไปวิ่งเข้าไปกระตุ้นดาวศุกร์ถูกไหม ศุกร์เป็นมหาจักรเนาะแต่ศุกร์ย้ายวันต่อมาตี 1:09 เพราะนั้นจากเมื่อกี้เท่าไหร่เอ่ย จากเมื่อกี้ 22.46 เนาะจะ5 ทุ่มแล้วล่ะ จากหัว5 ทุ่มดาวย้ายตี 1อ่ะ มีเวลา2 ชั่วโมงสำหรับคนลัคนาธนูถูกว่าลัคนาธนูที่แบบว่าเกตย้ายเข้าลาภะ แล้วไปกระตุ้นดาวศุกร์มหาจักรในตัวเรา2 ชั่วโมง <laughs> ใช่ป่ะแล้วลัคนามีนล่ะ พอเป็นลัคนามีนมันกลายเป็นดาวเกตอยู่ในเรือนมรณะแล้วเข้าไปกระตุ้น6กรรมะแต่กระตุ้นแค่2 ชั่วโมง6กุณีไปลาภะแล้ว <laughs> เพราะนั้นถือว่าคนละเกมกันกับคนลัคนาธนูเห็นป่ะเวลาทำนายก็ทำนายคนละเกมกันทำนายนี่บอกว่าเอ้ย ดีว่ะ2 ชั่วโมงกูหนีแล้ว นะประมาณนั้นจับไม่ได้ไล่ไม่ทันดาวศุกร์เองย้ายเข้า5 ธันวาจนถึงประมาณ30 ธันวาย้ายเข้าอยู่ในเรือนของลาภะลาผลของคนลัคนามีนคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินได้ความรักเข้ามานะครับแล้วในช่วงของการย้ายของดาวพฤหัสและดาวเสาร์นวางเนาะวันที่7 ธันวาดาวพฤหัสจากเมื่อกี้อยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของสหัชชะใช่ไหมครับอยู่ในเรือนของสหัชชะแล้ววิ่งไปอยู่ที่ไหน นะดาวอยู่ในเรือนสหัชชะเมื่อกี้บอกสหัชชะแล้วเป็นอริอยู่ใช่ป่ะตอนนี้สหัชชะย้ายเข้าปุตตะ ถือว่าดีถือว่าดีเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าดาวอาทิตย์ย้ายดาวอาทิตย์เป็น สหัชชะ ไม่ใช่ดาวอะไรวะดาวพฤหัสเป็นสหัชชะแล้วง่วงดาวพฤหัสเป็นสหัชชะเพื่อนแต่เพื่อนไปอยู่ในเรือนของอริใช่ไหมเป็นอุปสรรคกับชีวิตของเราถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยพอ ลัคนามีนเนี่ย จากเพื่อนเนาะ ย้ายเข้าอริวิ่งกลับเข้ามาปุตตะละเพราะนั้นถือว่ากลับมาเป็นปุตตะก็ถือว่า สัชชะปุตตะถือว่าเพื่อน บริวารคอยช่วยเหลือเรา นะครับเสร็จแล้วอีกหนึ่งดวงคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่อยู่ในเรือนของอะไรครับอยู่ในเรือนของวินาศนะครับพอเขาอยู่ในเรือนของวินาศแล้วนวางเขาไปอยู่ในลาภะเราก็เลยวินาศในลาภะนั่นเองเสร็จแล้วเดี๋ยววันที่13ธันวาดาวเสาร์จะย้ายทั้งตัวทั้งหัวใจไปอยู่ที่วินาศนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นระวังเรื่องของสุขภาพของคุณแม่ในช่วงเวลานี้นะหลังจากวันที่13ธันวาเพราะว่าเสาร์เข้า ร่างตัวเองนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยครับ นะอ่ะส่วนไพ่ที่ได้ของคนลัคนา มีนนะครับ keyword ของเขาคือ The Shaman The Shaman ก็คือใบที่หนึ่งก็คือ Magician นั่นเอง เพราะนั้นปัญหามีเข้ามาก็ต้องแก้ให้เป็นนะครับ ปัญหามีเข้ามาต้องแก้ให้เป็น The Shaman Shaman ของเรา มันก็เปรียบเหมือนกับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภาคิดมากคิดเยอะอยู่เนี้ย เพราะนั้นเราก็ต้องใช้ Shaman ความเป็น Magician ในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆ ถูกไหมครับ คนลัคนามีนดาวเกตย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะ ตี 5นึกว่าจะกลับไปกระตุ้นดาวศุกร์มหาจักรที่ตัวเอง ปรากฏว่าอีก2 ชั่วโมงไปปิวแล้วไปอยู่ มังกรแทน เพราะนั้นเกตกระตุ้นไม่ทัน กระตุ้นไม่ทันจะกระตุ้นทันต้องทำไงวะคนที่มี จตุสได คนที่มีจตุสไดก็คือ ใคร <laughs> คนที่มีจตุสได แต่เป็นจตุสไดไม่ค่อยโอเคว่ะ เนาะจตุสไดไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเขาเป็นจตุสไดถ้าเป็นคนลัคนามีนจตุสไดของเขาเขาจะเป็นจตุสได เท่ากับ คือทำมากก็ได้เท่าเดิมอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นก็ถือว่าดาวย้ายมา ระวังหน่อยก็แล้วกัน ระวังนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าดาวอาทิตย์อันนี้มันย้ายอาทิตย์149ยังไงมันก็เป็นสุภะบินทุบะคิดมากคิดเยอะ พอดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอะไรครับกรรมะการงานความรักการลงมือทำอ๋อไม่ใช่ดาวเกตดาวเกตดาวเกตเนาะดาวเกตย้ายไปอยู่ในเรือนของ มรณะก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บ เสร็จแล้วพอดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลจะมีโชคลาภนั่นเองนะครับไพ่ที่คุมก็คือไพ่ชาแมนนะครับ ก็ ขอให้โชคดีเนาะสวัสดีครับ